วอลโว่ คาร์ เปิดตัว Volvo Studio Bangkok แห่งแรกในประเทศไทย และภูมิภาค เซาท์อีส เอเชีย ส่งมอบประสบการณ์สุดพิเศษแก่ลูกค้า วอลโว่ คาร์ ประเทศไทยเปิดตัว Volvo Studio Bangkok Brand Experience Center แห่งแรกในประเทศไทยและ เซาท์อีส เอเชีย ให้ลูกค้าได้สัมผัสกับความอบอุ่น ภายใต้การออกแบบที่คงคอนเซปต์ความหรูหราอย่างลงตัว เพื่อให้ผู้ที่เข้าเยี่ยมชมได้ทำความรู้จัก Volvo มากยิ่งขึ้น พร้อมเปิดให้บริการแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ที่ Volvo Studio Bangkok ชั้น สาม ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
Volvo Studio Bangkok เนี่ยนะครับสถานที่นี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นสถานที่ที่เราจะให้ข้อมูลกับลูกค้าในการเชิงในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับในของตัวรถ Volvo ทั้งหมด สถานที่นี้เราจะใช้เป็นที่ที่เราจะ มีเราจะมีจัดกิจกรรมกับลูกค้าอยู่ตลอดทุกในเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณสักสามครั้งในการที่จะจัดกิจกรรมกับลูกค้าในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับเราจะโชว์เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับสถานที่แห่งนี้ลูกค้าสามารถเข้ามาดื่มกาแฟเครื่องดื่ม เรามีทีมบาริสต้าที่เป็นมืออาชีพที่ให้การบริการลูกค้าทุกท่านไม่ว่าจะเป็นลูกค้า Volvo หรือไม่เป็นลูกค้า Volvo นะครับ ยังไงก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับขอบคุณครับ